เมื่อกี้เราจบลงที่สไลด์นี้นะครับสไลด์นี้ก็คือว่า มันนำมาสู่ปัญหาเรื่องหลักการกับผลที่ได้เนี่ยเราจะยึดตรงไหนนะครับ คราวนี้มาดูที่กรณีตัวอย่างกันนะครับกรณีตัวอย่างกันเนี่ยก็คือสถานที่เนี้ยผมคิดว่านักศึกษาหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับมันเป็นสถานที่ที่ทุกวันนี้เป็นเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะครับพื้นที่แถบนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในเขตแมนจูเรียนะครับแล้วก็คนเข้ามาเที่ยวดูอะไรกันที่นี่นะครับเขาก็มาเที่ยวดูในเชิงประวัติศาสตร์แหละเพราะว่าในสมัย สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยที่นี่มันเป็นสถานที่ที่เป็นที่ตั้งนะครับของหน่วยบัญชาการหน่วยหนึ่งของกองทัพญี่ปุ่นนะครับ แล้วหน่วยนี้ก็มีความสำคัญมากๆกับกองทัพญี่ปุ่นกับประเทศญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่เนี่ยเขาเป็นสถานที่ที่เอาไว้ใช้วิจัยครับวิจัยและพัฒนาทางด้านการแพทย์แล้วทางด้านชีววิทยาทางด้านเคมีต่างๆนะครับ เขาต้องการที่จะคิดค้นอาวุธชีวภาพนะครับมาใช้ในการต่อสู้ในช่วงสงครามหน่วยนี้เขาเรียกว่าหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง หัวหน้าของหน่วยเนี่ยชื่อพลโทชิโร่อิชิอิซึ่งโดยโดยวิชาชีพแล้วเนี่ยเขาเป็นแพทย์นะครับเขาเป็นแพทย์ทหารคราวนี้ในระหว่างสงครามเนี่ยการที่เขาจะมาทำการทดลองมันก็จำเป็นจะต้องทำงานแข่งกับเวลาครับเพราะว่าถ้าล่าช้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แพ้สงครามได้มันมีคนต้องล้มตายเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องทำการวิจัยที่ได้ผลอย่างแม่นยำเที่ยงตรงที่สุดนะครับแล้วก็ ใช้ระยะเวลาที่น้อยที่สุดการที่เขาคิดแบบนี้ทำให้เขาจำเป็นจะต้องใช้วิธีการทดลองในมนุษย์นะครับปกติเราทดลองเราทดลองผ่านสัตว์ไงสัตว์ทดลอง แต่ว่าสัตว์ทดลองเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการทดลองกับมนุษย์เนี่ยมันก็เลยได้ผลที่แม่นยำเที่ยงตรงกว่าเขาก็ไปจับคนจีนอ่ะคนจีนก็เป็นคนที่ในช่วงเวลานั้นก็คือคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้ใช้คนคนญี่ปุ่นด้วยกันเองอ่ะมาทดลองนะครับก็ไปใช้คนจีนแล้วพวกนี้เขาก็ไม่ได้สมัครใจนะครับก็ไปจับตัวมาแล้วก็ก็บังคับนะครับให้มากลายเป็นหนูทดลองเป็นคนทดลองนะครับแต่ว่าคนพวกนี้เขาไม่รู้ว่าเขาต้องมาเจออะไรบ้างนะครับที่เรื่องราวนี้มันค่อนข้างโหดมากเลยเพราะว่าคนพวกนี้เขามีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่เลยในเวลาที่เขาถูกจับมาทดลองเนี่ยแล้วก็มีการทดลองที่แบบพิลึกพิลั่นมากมายเลยเช่นมีการตัดอวัยวะต่างๆเนี่ยนะจากล่างเนี่ยเข้ากลับไปต่อใหม่แต่ว่าสลับข้างกันนะครับหรือว่าเปลี่ยนอวัยวะจากคนหนึ่งมาสู่คนหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีกรุ๊ปเลือดเดียวกันนะครับแล้วก็ มีการบังคับให้ผู้หญิงต้องมาร่วมเพศกับผู้ชายที่เป็นโรคซิฟิลิสเนี่ยนะครับเพื่อศึกษาดูดูลักษณะธรรมชาติของเชื้อโรคนะครับเขาจะต้องเข้าใจเชื้อโรคก่อนเพื่อเอาเชื้อโรคเนี่ยไปใช้เป็นอาวุธเนี่ยรวมทั้งไปใช้เป็นยารักษาด้วยมีการฉีดเลือดสัตว์นะครับ ฉีดเลือดสัตว์ที่มีเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปในร่างกายนะครับแล้วก็ดูว่าเออมันมันมีลำดับนะความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง มีการจับเหยื่อมาห้อยหัวนะครับจนกว่าจะตาย มีเอาไปแบบแช่ในน้ำอุณหภูมิติดลบคือมันเยอะครับเยอะมากเลยผมแค่ยกมาเป็นตัวอย่างนิดหน่อยเฉยๆให้เห็นว่ามันมันมันโหดแค่ไหนนะครับ คราวนี้หลักฐานพวกนี้มันก็ถูกทำลายไปอยู่นะครับหลังสงครามโลกเนี่ย เขาก็พยายามที่จะทำลายหลักฐานแต่ว่าบางส่วนมันก็ยังคงหลงเหลืออยู่บ้างนะครับทำให้เราสามารถที่จะแกะรอยไว้ได้ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะนะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่จะมาปรักปรำกัน เราจะมีภาพถ่ายพวกนี้นะครับภาพถ่ายของการทดลองนะครับทั้งในพื้นที่กลางแจ้งทั้งในที่อยู่ในตัวห้องแลบเนี่ยมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นการจับคนจีนมานะครับแล้วก็ฉีดสารไปต่างๆนะครับฉีดเชื้อโรคฉีดนู่นฉีดนี่เนี่ยมันก็ทำให้คนจีนเนี่ยซึ่งอยู่ในยุคหลังๆเนี่ยแล้วเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนในชาติพันธุ์เดียวกันหรือว่าคนบางคนก็เป็นแบบต้นตระกูลของเขาเนี่ยทำให้คนจีนนี่เดือดดาลแล้วก็โกรธแค้นญี่ปุ่นมากจนถึงทุกวันเนี่ยอันนี้มันก็จะมีการทดลองอย่างเช่นพวกการทดลองอาวุธบางอย่างเนี่ยมันใช้รังสีบ้างใช้เชื้อโรคบ้างเนี่ยเขาจะมีการไปทดลองแบบ outdoor นะครับไปทดลองในเมืองไปในอะไรแบบเนี้ยแล้วก็บางครั้งมันก็มีข้อผิดพลาดนะครับลมมันพัดเข้ามาโดนกองทัพญี่ปุ่นเองบ้างก็มีเหมือนกันเขาก็บันทึกไว้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามที่จะคือทางการจีนเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์เพื่อให้โลกเราได้เรียนรู้จากอดีตนะแล้วเราไม่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้อีกนะครับจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็คืออย่างแรกเลยมันต้องยุติอ่ะต้องไม่มีสงครามว่าสงครามมันบีบคั้นคนให้ทำอะไรบ้าๆแบบนี้นะครับอย่างที่สองเลยก็คือว่าเขาก็พยายามที่จะมาสร้างข้อตกลงไงว่าถึงแม้ในยามสงครามเองอ่ะมันก็จะมีเส้นกั้นอยู่เหมือนกันนะที่เราจะล้ำเส้นนี้ไปไม่ได้นะครับต่อให้รบกันแค่ไหนก็ตามแต่คุณจะมาทำวิธีการแบบนี้ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลเรือนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำได้นะอันนี้มันก็เลยเกิดประเด็นคำถามนะซึ่งเราก็ลองลองตอบคำถามนี้ในใจตัวเองดูนะครับว่า อย่างตัว อิชิอิเนี่ยเขาเป็นต้นคิดแหละนะครับที่จะคิดการทดลองต่างๆที่ขึ้นมาในหน่วยของเขาเนี่ยหน่วยเจ็ดสามหนึ่งเนี่ยเราจะคิดว่าการกระทำของเขาผิดหรือเปล่าคือเขาอ้างว่าเขาทำเพื่อชาติเนี่ยเพื่อคนจำนวนมากที่อยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใจแข็งหน่อยเพื่อที่จะสามารถนำพาประเทศชาติเนี่ยผ่านพ้นสงครามเข้าไปได้นะครับ ในเชิงศีลธรรมแล้วเนี่ยมันก็เป็นที่ถกเถียงอยู่ว่าเหตุผลแบบนี้มันอ้างได้ไหมนะครับเพราะว่ามันก็เกินกว่าที่คนน่ะจำนวนมากที่จะรู้สึกว่ายอมรับได้อะนะครับคนคนหนึ่งแหละที่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะโจมตีแนวคิดแบบนี้อย่างแน่นอนเลยก็คือนักปรัชญาคนหนึ่งนะครับเป็นชาวเยอรมันชื่อว่าอิมมานูเอล คานท์นะครับคานท์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่เสนอแนวทางจริยศาสตร์แบบหนึ่งซึ่งเป็นจริยศาสตร์แบบที่ว่า เราจะต้องสามารถตัดสินนะครับการกระทำได้อย่างเด็ดขาดเลยไม่มีข้อแม้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ เราถ้าเรายึดตามหลักศีลธรรมแล้วเราจะไม่สามารถทำได้ถึงแม้ว่ามันจะนำพาผลประโยชน์มหาศาลมามากแค่ไหนก็ตามแต่นะครับแนวคิดแบบค้านถ้าไปมองเรื่องขงเบ้งเมื่อสักครู่เนี่ยขงเบ้งก็จะทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกันนะครับคุณก็รบทัพจับศึกไปในส่วนของการที่คุณเผาคนทั้งเป็นเป็นหมื่นๆคนนะถ้าถามว่าผิดไหมสำหรับค้านก็คือมันก็ผิดอ่ะไม่สามารถที่จะมาอ้างว่าทำไปเพราะเหตุผลอะไรเพื่อผลลัพธ์ที่ตามมายังไงได้นะครับ ตัวค้านเองเนี่ยเขาเป็นคนเยอรมันก็จริงแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยในที่ที่เขาอยู่เนี่ยเมืองโคนิกสเบิร์กเนี่ย ทุกวันนี้มันอยู่ในเขตของรัสเซียแล้วครับแล้วมันก็เป็นติ่งเป็นเกาะอยู่ตรงนี้นะครับท่ามกลางประเทศอื่นๆในยุโรปมากมายนะครับรัสเซียอยู่ฝั่งขวาเนี่ยโคนิกสเบิร์กมันอยู่ตรงกลางเยอรมันมันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ในสมัยก่อนน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเยอรมันมันเป็นปรัสเซียนะครับทุกวันนี้มันชื่อว่าเมืองคาลินินสกราดนะครับอันนี้ตัวค้านเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเป๊ะมากนะครับเที่ยงตรงมากๆนะเขาเลยเขาเลยได้ชื่อนะชื่อเสียงจากคนที่อยู่ในเมืองว่าหูเขาเที่ยงตรงเหมือนนาฬิกาเลยนะถ้าเดินมาตรงนี้ของเมืองเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับแต่ว่าเรามาสนใจแนวคิดเขาดีกว่านะครับ จริยศาสตร์ของเขาเนี่ยนะครับเราเรียกรวมๆกันว่าเป็นจริยศาสตร์แนวค้านนะครับหรือว่า Kantian Ethics นะครับตัวจริยศาสตร์แบบค้านเนี่ยเขาเขาให้คำอธิบายเรื่องนี้อย่างไง สิ่งสำคัญเลยที่จะมาชี้ขาดกับกรณีแบบนี้นะครับว่ากรณีแบบอิชิอิมันไม่สามารถทำได้นะครับก็คือแนวคิดเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับหรือว่า human dignity นะครับค้านเนี่ยเขามองว่ามนุษย์เนี่ยมันมีคุณค่าในตัวเองนะมันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่ผู้ใดอ่ะก็ไม่สามารถจะมาล่วงละเมิดได้ครับการที่มนุษย์เนี่ยมีคุณค่าในตัวเองมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ย เราจึงต้องปฏิบัติต่อคนต่อมนุษย์เนี่ยในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นเป้าหมายในตัวเองไม่ใช่ว่าเอาคนเนี่ยมาเป็นสะพานนะครับหรือเครื่องมือหรือวิถีเพื่อนำไปสู่สิ่งอื่นนะครับมันทำไม่ได้นะครับ ลองมาดูกรณีตัวอย่างแบบง่ายๆดูนะครับ อย่างเช่นสมมุติเรามีเพื่อนเนี่ยเอากรณีอย่างเปรี้ยวกับหวานก็ได้เปรี้ยวกับหวานเป็นเพื่อนกันเนี่ยถ้าเปรี้ยวมาทำดีกับหวานเนี่ยนะครับมาเอาอกเอาใจหวานเนี่ยเพื่อต้องการข้อสอบเก่านะครับเปรี้ยวเขารู้ว่าหวานนะมีข้อสอบเก่าอยู่สิ่งที่เขาต้องการจากหวานเนี่ยคือข้อสอบเขาก็มาเอาอกเอาใจหวานเพราะเห็นว่าเปรี้ยวดีกับเขาเหลือเกินเป็นเพื่อนเขาก็เลยแบ่งข้อสอบให้เขาดูเงี้ยวันหนึ่งพอเขาได้ข้อสอบไปปุ๊บแล้วก็สอบเสร็จไปแล้วผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยหวานก็จะหมดประโยชน์ไงสำหรับเปรี้ยวแล้วก็หมดประโยชน์ไปเขาก็เฉดหัวทิ้งอ่ะแน่นอนว่าหวานรู้ความจริงแล้วว่าสิ่งที่เปรี้ยวปฏิบัติต่อเขาอ่ะ มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่นำไปสู่ข้อสอบเท่านั้นเองเป้าหมายจริงๆของเปรี้ยวไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหวานอ่ะนะครับเขาเปรี้ยวไม่ได้ดีกับหวานเพราะว่าหวานเป็นเพื่อนอะไรอ่ะนะครับเปรี้ยวมาดีกับหวานเพราะต้องการข้อสอบเนี่ยเราจะเห็นว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่เจอสถานการณ์แบบหวานอ่ะทุกคนจะต้องรู้สึกเจ็บปวดแน่ๆนะครับแล้วรู้สึกว่าถ้าถามว่ามันผิดไหมทุกคนก็ต้องบอกว่ามันผิดมันแย่มันใช้การไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราจะเห็นว่าการอ้างเหตุผลแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆนะที่ดูไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนักอะแต่ลักษณะของการอ้างเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้ต่างกับกรณีของอิชิอิเลยครับในเมื่อเราใช้หลักการเนี้ยหลักการเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กอะ ถ้าอยู่ภายใต้เดียวกันมันก็ต้องวินิจฉัยได้นะครับดังนั้นในกรณีของอิชิอิอะ มันก็ต้องผิดเช่นกันจริยศาสตร์แนวค้านเขาเลยให้มองอยู่ที่ลักษณะแบบนี้ครับมองอยู่ที่ตัวการกระทำครับไม่ต้องไปดูผลที่ตามมาเลยถ้าไปดูผลที่ตามมามันก็จะสวิงไปเรื่อยแหละเดี๋ยวถูกเดี๋ยวผิดเดี๋ยวถูกเดี๋ยวผิดอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรายึดที่ตัวการกระทำเนี่ยมันจะถูกเสมอหรือผิดเสมอครับมันก็เลยมีความคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าไอ้คุณความดีเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนค้านก็บอกว่ามันก็ต้องดีมันต้องมีค่าในตัวเองใช่ไหมล่ะไม่ใช่เป็นเพราะว่าผลมันออกมาเป็นยังไงแล้วมันถึงดีหรือว่าถ้าผลมันออกมาแย่มันเลยมันเลยไม่ดีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับความดีมันต้องมีค่าในตัวเองแล้วเราจะยึดถือหรือว่าวินิจฉัยการกระทำต่างๆได้ยังไงสำหรับค้านแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้ดูที่เจตนาครับเจตนาเนี่ยไม่ได้หมายหมายความว่ามุ่งหมายผลนะเจตนาคือว่าคุณมีเจตนาแหละหรือว่ามีเจตจำนงเนี่ยที่จะทำสิ่งที่มันดีทำดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องดีต้องที่ต้องทำก็เลยทำเฉยๆเนี่ยใช่หรือไม่ถ้าใช่มันคือ good will ครับหรือเจตนาที่ดีแต่ว่าทำไปเพราะหวังผลอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นเจตนาที่ดีอายุตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราไปเห็นคนกำลังถูกทำร้ายอยู่ริมถนนเนี่ยผู้หญิงคนนึงกำลังถูกผู้ชายคนนึงตบตีอยู่ริมถนนเนี่ยนะครับถ้าเราคิดว่า หลักการของเราเนี่ยก็คือว่าคนเราไม่สามารถที่ถูกใครมาตบตีทรมานได้ใครถูกตบตีทรมานแล้วเราจะต้องไปช่วยเหลือเนี่ยเราทำไปตามหน้าที่ทางศีลธรรมเนี่ยถ้าเราคิดแค่นี้เราไปช่วยน่ะคือคือการทำตามเจตนาที่ดีนะครับแล้วมันก็เลยถือว่าเป็นการทำดีแต่ถ้าสมมติว่าคุณไปช่วยเขาเนี่ยนะครับเพราะว่าคุณอยากได้เงินรางวัลจากการที่ช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้ช่วยเขาสำเร็จก็จริงแต่ว่าไม่ได้ทำด้วยเจตนาที่ดีก็ไม่ถือว่าเป็นการกระทำที่ดีครับหรือว่าทำไปเพราะว่าเฮ้ยสงสารเขาสงสารนี่ก็ไม่ได้นะสำหรับค้านเนี่ยเอาอารมณ์ความรู้สึกมาปนก็ไม่ได้เลยสงสารเขาเราเราเราเลยไปทำไปทำแล้วเราพ้นจากความสงสารเนี่ยก็ไม่ได้อีกเช่นกันถึงแม้ว่าจะเป็นการกระทำเดียวกันถ้าไม่ได้มาจากเจตนาที่ดีไม่ได้มาทำตามตามหน้าที่ทางทางศีลธรรมให้มันเป็นเจตนาดีนะครับอย่างนั้นก็ถือไม่ถือว่าได้เหมือนกันสำหรับค้านแล้วอ่ะคนเราอ่ะมันถูกหน้าที่ทางศีลธรรมบังคับอยู่นะครับว่าเราไม่ได้มีอิสระที่จะไปเลือกทางอื่นไง เพราะว่าไอ้วัตถุสิ่งของหรือว่าสัตว์เนี่ยมันมันไม่สามารถมีศีลธรรมแบบคนได้คนอ่ะเท่านั้นที่จะทำได้นะครับ คือแนวคิดแบบค้านเนี่ยเขามองแบบนี้ครับเวลาเรามองไฟเนี่ยครับ เรามองไฟกองไฟไปถามว่าไฟมันมีลักษณะยังไง ไฟมันก็สีแดงเป็นเปลวนะครับมีความร้อนอะไรก็ว่ากันไป เราจะเห็นว่าคุณลักษณะของไฟเนี่ยมันไม่ได้แปรเปลี่ยนไปใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเราเอาเราไปถามว่าไฟเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราไปดูที่ผลเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนไปนะครับแปรเปลี่ยนยังไงอะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเอาไฟอ่ะมามาให้ความอบอุ่นของเราอ่ะมาอยู่ในเตาผิงเนี่ย มันมีประโยชน์กับเรามันก็กลายเป็นว่าไฟนี้คือดีถูกไหมถ้าเราเอามาหุงหาอาหารมาปิ้งย่างต่างๆเนี่ยมันมีประโยชน์กับเรามันทำให้เรามีอาหารกินเนี่ยมันก็ดีใช่ไหมพอมันมีประโยชน์มันก็เลยดีขึ้นมาเอ้าแต่ถ้าไฟอ่ะเราเอาไปเผาบ้านคนอื่นนะไปวางเพลิงเนี้ยมันทำลาย วอดวายไปหมดอย่างเงี้ย ผลที่ตามมามันก็ไม่ดีใช่ไหมดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นชั่วอย่างนี้เหรอสำหรับค้านอ่ะมันไม่ใช่ครับค่าของไฟเนี่ยมันไฟเนี่ยคุณลักษณะของมันสาระของมันเนี่ยมันไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามการที่เราเอามันไปใช้ทำอะไรไง ไฟมันมีลักษณะแบบไหนมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะค้านเขามองว่าความดีมันก็เป็นอย่างนั้นครับความดีมันไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามผลที่ที่เราเอาไปใช้กระทำเพราะนั้นเวลาที่เรา ไปยึดถือว่าผลมันเป็นยังไงแล้วมันเป็นตัวบอกว่าสิ่งนั้นมันเป็นยังไงอ่ะมันเลยเป็นการตอบผิดประเด็นนะครับและนี่คือสำหรับค้านน้ำก็เป็นเหมือนกันเวลาเราถามว่าน้ำมันเป็นยังไงน้ำก็มีคุณลักษณะของมันอยู่มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับว่าไอ้น้ำเนี่ยมันให้คุณให้โทษใช่ไหมล่ะเพราะว่าถ้าเราคิดว่าคิดในเชิงผลเนี่ยมันกลายเป็นว่า เออเรากระหายน้ำเราได้น้ำมาดื่มเนี่ยนะครับมันเป็นผลดีกับเราแสดงว่าน้ำนี่มันก็ดีดิใช่ไหมครับแต่ว่าเออน้ำมันมาท่วมบ้านคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับท่วมบ้านคนอื่นมันเป็นโทษเนี่ยท่วมบ้านเราท่วมบ้านคนอื่นเนี่ยก็กลายเป็นว่าน้ำนี่มันไม่ดีสิซึ่งค้านเขามองว่ามันไม่ใช่ไงครับน้ำมันก็เป็นคุณลักษณะตายตัวของมันว่ามันเป็นอย่างนี้ตลอดนั่นแหละมันไม่เกี่ยวกับว่ามันไปท่วมบ้านหรือมันเอาไปใช้กินดื่มอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนี่คือเป็นประเด็นที่เขาเสนอว่าเราต้องมองเรื่องของการทำดีเรื่องของเรื่องของไอ้ศีลธรรมตัวความดีความชั่วเนี่ยแบบนี้นะครับไม่ใช่ไปมองที่ผลแต่ต้องมองที่ตัวมันอย่างเดียวนะครับคราวนี้พอไปมองแบบนั้นแล้วนะแล้วมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะมันเลยเป็นหน้าที่แบบเด็ดขาดครับเด็ดขาดเขาเรียกว่าเป็น categorical imperative คือมันเด็ดขาดอย่างไม่มีเงื่อนไขทำไมมันถึงต้องเด็ดขาดอย่างไม่มีเงื่อนไขล่ะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นสิ่งสากลครับไม่ใช่เป็นสิ่งเฉพาะคือมันต้องเสมอต้นเสมอปลายอะนะครับมันต้องใช้อย่างนี้ทั่วไปในทุกๆกรณีใช้งี้เสมอไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนกับใครถ้าสมมุติว่ามันทำแบบมีเงื่อนไขอะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าเอาอารมณ์เข้ามาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้แปรเปลี่ยนไปตามอารมณ์แบบนี้อีกนะครับมันก็จะเป็นกรณีแบบนี้ครับอย่างเช่นผู้พิพากษาเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้พิพากษาเนี่ยนั่งบัลลังก์อยู่แล้วก็มีผู้ต้องหาเข้ามานั่งให้พิจารณาคดีใช่ไหมถ้าผู้พิพากษาเนี่ยไม่รู้จักกับตัวผู้ต้องหาเลยเนี่ยเขาก็จะดูว่าผู้ผู้ที่มานั่งให้พิจารณาโทษเนี่ยเขาทำความผิดจริงไหมนะครับแล้วก็ไปพลิกดูตัวบทกฎหมายว่ากฎหมายเนี่ยบัญญัติโทษไว้อย่างไรใช่ไหมแค่นี้ก็คือจบ สมมุติว่าไปก่อคดีฆาตกรรมมานะครับแล้วพิสูจน์ได้ว่าก่อคดีฆาตกรรมจริงแต่ว่าแล้วพอมาดูในตัวบทกฎหมายแล้วเขาให้จำคุกสิบปีก็พิพากษาไปคนนี้ก็ไปรับโทษคุกสิบปีมันก็จบไงแต่ถ้าเกิดว่าผู้ผู้พิพากษาเนี่ย ดันไปรู้จักกับผู้ต้องหามาแล้วก็ดันมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างเริ่มมีความโน้มเอียงทางอารมณ์อะทางใดทางหนึ่งกับผู้ต้องหาเนี่ยทีนี้มันจะวุ่นครับถ้าสมมุติว่าเขารู้จักผู้ต้องหาคนนี้ แล้วผู้ต้องหาคนนี้ เป็นคนดีในสายตาเขานะในสายตาเขาคนนี้เป็นคนดีเลยอ่ะแล้วก็น่าสงสารมากเลยไม่ได้เป็นคนชั่วโดยกมลสันดานนะครับที่เขาทำทำผิดไปทำเรื่องนี้ไปอ่ะมันมีเหตุอันจำเป็นนะครับมันเขาขัดสนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเขาก็เคยทำดีมีบุญคุณกับผู้พิพากษามาก่อนเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้เข้าผู้ผู้พิพากษาก็จะมีความโน้มเอียงที่จะตัดสินคดีเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายครับก็คือว่าก็จะพยายามช่วยไงช่วยเขานะครับทำให้เขาพ้นผิดหรือว่าผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่าถ้าอีกทางหนึ่งนะครับผู้พิพากษาเนี่ยรู้จักนะครับรู้จักกับคนนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มองในเชิงบวกอะรู้จักแล้วรู้สึกไปในทางลบอะอุ้ยไอ้คนคนนี้ในอดีตอะฉันเคยรู้จักมันมาก่อนมันนี่ชั่วช้าเร็วทรามมากเลยนะกักขละเห็นแก่ตัวเนี่ยแล้วก็เคยทำร้ายฉันมาก่อนด้วยผู้พิพากษาเนี่ยเกลียดคนคนนี้มากเอาแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดสินไปตามไปตามที่ควรจะเป็นเดี๋ยวไปตามข้อบัญญัติที่มันกำหนดไว้สิผู้พิพากษาก็เอียงแล้วสิก็จะเพิ่มโทษให้คนคนนี้จัดมันให้หนักเลยนะครับเอามันให้สะสมก็กลายเป็นว่าการพิพากษาหรือว่าการวินิจฉัยตัดสินในเชิงศีลธรรมอะสำหรับค้านอะเขามองว่ามันจะสวิงแบบนี้ไม่ได้ครับถ้ามันสวิงแบบนั้นอะมันไม่มันไม่ถือว่ามันเป็นมันไม่ถูกต้องแล้วดังนั้นอะมันจึงต้องเที่ยงตรงและแม่นยำครับเสมอต้นเสมอปลาย เราจะเห็นว่าหลักการหลักคิดแบบนี้มันเอามาใช้ในระบบนะครับและระบบกฎหมายเนี่ยเราไม่ได้มองเฉพาะกรณีหรือว่าเฉพาะตัวบุคคลไง พอมาใช้ในระบบกฎหมายซึ่งกฎหมายมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนแล้วอะเราต้องการใช้โดยทั่วไปเลยเห็นไหมการวินิจฉัยมันมันต้องเที่ยงตรงเสมอต้นเสมอปลายคงเส้นคงวามันก็เข้ามาเป็นอุดมคติของกฎหมายครับเราจะเห็นว่าตัว Lady Justice เนี่ยเทพีแห่งความยุติธรรมเนี่ยเป็นเทพีตาบอดนะครับปิดตาอยู่มันมองไม่เห็นว่าเป็นใครอ่ะเวลายกตาชั่งขึ้นมาชั่งเนี่ยตาชั่งมันมันเที่ยงตรงมันแม่นยำอ่ะโดยที่ไม่ได้มองว่าซ้ายเป็นใครขวาเป็นใครเลยอ่ะเมื่อชั่งน้ำหนักไปแล้วอ่ะไอ้ดาบที่อยู่ในมืออ่ะนะครับก็ก็ฟันฉับลงไปตามนั้นนะครับเท้ามันก็เหยียบคัมภีร์อ่ะเหยียบหลักการเหยียบบทบัญญัติของกฎหมายอยู่หลักการมันเป็นแบบนี้ครับอันเนี้ยเราจะเห็นได้ว่ามรดกของแนวคิดแบบค้านเนี่ยมันส่งเข้ามาแทรกซึมอยู่ทุกๆมิติต่างๆในสังคมมากมายหรือแม้กระทั่งหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันประกาศอยู่ในที่ ที่ประชุมของสหประชาชาติของ ยู เอ็น อ่ะนะครับ แล้วมันไม่ขึ้นต่อพรมแดนใดอ่ะต่อมนุษย์ในยุคสมัยใดหรือว่ากฎหมายของประเทศใดอ่ะถ้าคุณล่วงละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนไปแล้วอ่ะเราจำเป็นที่ต้องไปปกป้องและต่อต้านเราจะเห็นว่าลักษณะของค้านเนี่ยแนวคิดแบบค้านอ่ะมันเป็น universal มันเป็นโดยทั่วไปนะครับไร้พรมแดนแล้วก็ไร้กาลเวลาอันนี้คำพูดคำหนึ่งของค้านซึ่งมันก็เป็นเป็นข้อสรุปนะครับที่ดีที่เราจะใช้ในการในการจดจำก็ได้นะครับว่าเวลาค้านเสนอความคิดเนี่ยนะครับอะไรที่มันเป็นหัวใจก็คือว่าจงทำตามหลักครับที่ท่านจงใจให้เป็นกฎสากลก็คือใช้ได้กับทุกคนอ่ะแม้กระทั่งเป็นตัวท่านเองอ่ะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้คนอื่นมาใช้กับท่านท่านก็ยังรู้สึกว่ามันยุติธรรมอ่ะมันถูกอยู่ถ้าสมมุติว่าเรามันไม่ใช้อะไรที่เป็นกฎสากลแล้วมันจะเป็นการเฉพาะนะเฉพาะเลือกปฏิบัติเลือกเป็นกรณีไปอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่ความดีความชั่วนะครับในสายตาของของค้านนะครับ